มาเบิ่งกะหล่ำ กะหล่ำข่อยก็ได้กินแล้วเพิ่น อันนั้นบักแดงใบเล่นี่ อีกจักสองสามมื้อจั่งค่อยสิมาเก็บนี่ กอนี่สิได้กินก่อนนี่ นี่ จะไปผัด ผัดใส่ไก่ใส่หมูเพิ่น นี่ พุ้นน่ะ บ่แม่นน้อยๆ เด้ ปลูกไว้เบิดเด้ คะน้าเพิ่น แม่นเบิด อ้อมต้นไม้ไว้สิ อะโวคาโด ลิ้นจี่ ลางสาด แม่นเบิดนี่ บ่มีแค่นี้เด้ อันนี้ โอ้ย หมาก็ฮ้อน หมาก็มานำพี้ กะหล่ำล้วนๆ พุ้น ปลูกไว้แม่นเบิดพุ้นล่ะ ค่าน้ำเดือนหนึ่งก็บ่แม่นน้อยๆ เด้ ค่าน้ำข่อย <laughs> ปลูกไว้กินตอนเฒ่าวะ ต้นไม้ อยากกินหยังก็ซื้อมาปลูก แต่ว่าสิได้กินบ่ ย้านตายก่อนอยู่พุ้น อันกล้าไม้ก็มีนะปอบ ไป แถมไปเบิ่งดิ <laughs> นี่กล้าไม้ก็มีนี่ ขอพริกมีเบิด ค่าน้ำเดือนละ 200 พุ้นละนี่ อันนี้กล้าไว้เท่านี้ไปออกไปปลูกซื่อๆ นี่ ฝั่งนี้ก็นี่ อันนี้บักยมขอเพิ่นมาบ่ได้ซื้อ อันนี้ก็ต้นส้มเกี้ยงเพิ่น ต้นไม้อ้อมบ้านอ้อมเมืองอยู่ อันนี้ต้นมะเงาะ หดแต่ละหดทุกมื้อเนาะ ต้นไม้ ผักพวกนั้นนี่ อันนี้ต้นบักส้มโอ อันนั้นบักเขือ นี่ลิ้นจี่ปีนี้ หัวแต่เป็นปีแรกเลยนี่ นี่ โอ้ย หน่วยกำลังใหญ่เลยนี่ นี่ สิได้กินปีนี้แหละ ปีกายนี่บ่เป็นเลย ซื้อมาปลูกต้นละ 150 บ่ได้สอง ปีนี้ปีที่สองบ่เฮ้ย เป็นผลประกอบการที่น่าพอใจ แต่ว่าค่าน้ำก็หลายเติบเด้ ปีนี้สิได้กินลิ้นจี่แล้วเด้ ปีนี้